ที่อูลาแลบเป็นสตูดิโอน้ำหอมสไตล์ Perfume Workshop ซึ่งจะทำให้เราปรุงน้ำหอมกลิ่นเฉพาะของตัวเราเองที่มีแค่ขวดเดียวในโลก
เข้า Workshop ทำน้ำหอมกลิ่นเฉพาะของเราที่เราชอบนะคะ ขมักเขม้นกันมากนะคะ แต่ละคนนะคะ ของเจ๊เก้เป็นไง หอมไหม โอเค ได้5กลิ่นของไอ้จุ๋มมาหอมไหม
มันมีสักตัวแม่ง
ของแอนหอมไหม อ้าว โกวาหอม เจ๊เก้จะเริ่มผสมแล้วนะคะ เอียง 45 องศาลูกละเอียงนะ 45 นับไป 1 โอ้โห นักวิทยาศาสตร์มากครับทุกคน
ปกติการเข้า Workshop นี้มีค่าใช้จ่ายประมาณ 2,000 บาท แต่พวกเราได้ฟรีจากแคมเปญ Visit สิงคโปร์ค่ะ
ตอนนี้เราก็ได้วานิลาที่ 10 ml นะคะ เราก็จะเทลงไปในนี้นะคะ
ถ้าสมมติเราเติมนั้นหนึ่งดอกก็ตรงนี้ใช่ไหมอันนี้สองดอก
ไม่ 2 ดอกก็คือ 2 ml
ก็คือ2 ml
ใช่ใช่
เยอะงี้เหรอเจ๊นี่คือสี่เหรอ
10 ก็จะเต็มแล้วค่ะ โอ้โหเคร่งเครียดกันมากครับท่านผู้ชม เคร่งเครียดกันมากครับ <laughs> โอเค thank you
เจ๊ขอดูนิดนึงต้องการนิดเดียว
ไปเลย <laughs>
พอผสมกลิ่นเฉพาะของเราเสร็จเรียบร้อย เราก็จะให้เจ้าหน้าที่เอาไปใส่ขวด พร้อมกับแจ้งชื่อที่เราตั้งให้น้ำหอมของเรา
ได้มาแล้วค่ะ น้ำหอมที่เราผสมเอง ชื่อว่า Charming เจี๊ยบนะคะ เราตั้งชื่อด้วย เขาปริ้นฉลากมาให้เลย เราก็ได้ขวดนี้ 20 ml กลับบ้านด้วยนะ Workshop นี้ โอเค ตอนนี้เราก็เสร็จแล้ว ทุกคนก็จะได้น้ำหอมกลิ่นของตัวเอง แล้วก็ชื่อของตัวเองกลับบ้านไปคนละขวดหนึ่ง
กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกหนูด้วยนะคะ